กลับเข้าสู่เบรกที่สองของเมืองทองทีวีนะครับ เบรกนี้จะมานั่งพูดคุยกับดอย ธฤติ โนนศรีชัยแบบเต็มๆนะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ทุกอย่างผม happy ดี happy ดี
happy นะ
ครับ
ครับ ย้อนกลับไปถามถึงเรื่องการตัดสินใจย้ายจากบางกอกกลาสมาอยู่เมืองทอง จริงๆมันก็เป็นความท้าทายใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วปัจจัยหลักๆเลยของดอยคืออะไรเอ่ย
เอ่อผมคิดว่า เมืองทองเป็นสโมสรใหญ่ที่
อืม
ที่ ที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดที่จะประสบความสำเร็จนะฮะผมก็เลยตัดสินใจได้ไม่ยากเลย
อืม อืมฮึ
ที่จะย้ายมา
ครับ ใช้เวลาคุยนานไหม
นิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยนะ
คือผมผมผมเคยจริงๆผม ก่อนผมไป
เออ
ก่อนผมไปบางกอกกลาส
ก็เกือบ
เกือบแล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นผมดูแล้ว
<laughs>
เซนเตอร์มีเยอะ
เออ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไปบางกอกกลาสดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นผม
อืม
คือตลอดผมอยากจะเล่นมากกว่า
อืม
มากกว่าที่จะนั่ง
เออ ครับ แต่ทีนี้พอย้ายมาสู่ทีมเมืองทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ปัจจุบันนี้ในเรื่องของ บริหารจัดการต่างๆ ชอบสโมสรนี้ไหม
ดีฮะ
อืม
ผมว่าที่นี่เขาดูดูแลดูแลนักบอลดีมาก
อย่างเช่น
แล้วก็ อย่างเช่น ผมว่าอ่าอย่างเรื่องอาหารเรื่อง
อืม
รถลาที่พัก
อืม อืม
การเก็บตัวก่อนแข่งอะไรเงี้ย
อืม
ดีดีหมดเลย
ซึ่งตัวนักเตะเองจะชอบ
ใช่ครับใช่
มันจะได้สบายใจไปเปลาะหนึ่ง
ใช่ฮะใช่
ครับ เห็นนักเตะหลายแต่หลายคนบอกว่าที่นี่พี่ๆสตาฟพี่ๆอะไรเป็นพี่น้องหมดเลย
ใช่ครับเหมือนเขาดูแลเขาไม่ได้ดูแลเฉพาะนักฟุตบอลพี่เขาดูแลเฉพาะ
เออ
เขาดูแลรวมไปถึงครอบครัวของเราด้วยที่มา
ด้วย
คือพ่อแม่ผมก็ชอบมาชอบดูบอลตลอด ก็เขาดูแลดีก็
เออ
ผมก็ happy ครับ
การลงสนามให้กับเมืองทองไป จริงๆก็ลงในปริมาณที่ไม่มาก แล้วก็ไม่ แต่ก็ไม่น้อยเกินไป เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
อ่าจะเรียกว่าไม่พอใจก็ก็ไม่เชิงครับผม
อืม
คือผมเข้าใจด้วยว่า ผมย้ายมากลางคันแบบเนี้ยการที่จะสอดแทรกไปเล่นเซนเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
อืม อืม อืมอืม
เพราะเซนเตอร์เนี่ยเวลาเล่นกัน เรื่องของความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยสำคัญ
เป็นสิ่งสำคัญอืม
ใช่ครับก็แต่ว่าเมื่อได้รับโอกาส แต่ว่าในตำแหน่งอื่น
อืม
ก็ ผมก็เข้าใจอะผมคุยกับโค้ชก่อนแล้วด้วยว่า
เออ
ผมไม่ใช่แบ็ค ที่จะเล่นเกมรุกเหมือนไดหรือว่าเหมือนดนเหมือนมง
เออ เออ
คือเหมือนกับว่าผมเล่นเป็นฟูลแบ็คผม
อืม
ผมรับผิดชอบเกมรับมากกว่าที่จะเล่นเกมรุกนะครับก็
อืม
แต่ด้วยความที่ ผมลงไปแล้วก็ยังไม่ค่อยพอใจกับ
อืม
ตัวเองเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าผมลงไปแล้วผมเครียดเครียดแล้วก็
อืม
อ่าไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ค่อยมั่นใจฮะ
อืม
ครับ
แต่ว่าก็ยังพอมีเวลาในการจะเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลหน้านะ
ใช่ฮะ
แต่ว่างานคงหินมากๆ
ใช่
เพราะคงมีทัวร์นาเมนต์เยอะ รวมไปถึงคู่ต่อสู้ในทั่วเอเชียก็คงจะหนักขึ้นเป็นทวีคูณเนาะ แต่ก็คิดว่ายังพอมีเวลา
ครับ
อ่าฮะ ดอยคิดยังไงกับคำพูดของพี่ๆสื่อมวลชนหลายๆคนเขาบอกว่าเมืองไทยไม่มีเซนเตอร์คนไทยที่เก่งเลยนะปัจจุบันนี้ เก่งๆก็ไปอยู่เมืองทองบุรีรัมย์ชลบุรีที่เหลือไม่มีละ
ผมว่าส่วนหนึ่งก็จริงฮะ
จริงใช่ไหมฮะ
ส่วนหนึ่งก็จริง
อืม เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่มีขึ้นมาทดแทนได้เลย
ผมว่าด้วยเนื่องด้วยบางคนก็อาจจะเล่นดีแต่ว่าตำแหน่งเนี้ยมัน
อืม
มันเหมือนเป็นภาระที่หนักพอสมควรนะแล้วก็ประสบการณ์ก็จำเป็นที่จะต้องมี
อืม อื
ไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้เล่นดีแล้วลงมาเล่นมันก็
ม อืม
พอเจอกองหน้าแข็งๆเก่าๆก็ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
อืม อืม เซนเตอร์ดาวรุ่งที่ดอยพอมองเอ็ดเห็นในปัจจุบันนี้มีไหมใคร
อืม ผมว่าอย่างแบ็คก็เล่นดีนะครับ
อาทิตย์
อาทิตย์ก็เล่นดี
แต่ตัวเล็ก
ใช่ฮะแต่ตัวเล็กไปนิดนึง
อืม แต่ว่าจริงๆก็ไม่สำคัญนะบาร์เซโลนาเซนเตอร์แบ็กก็ตัวเล็กนะ
ใช่ใช่ใช่ คือผมว่าไม่เกี่ยวกับสรีระขอให้
เออ
ตำแหน่งดีตัดสินใจถูกต้องอะไรครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ถือว่าเล่นดี
ครับ แล้วถ้าเกิดพูดถึง นักเตะเซนเตอร์ในตำนาน ที่ดอยชอบและเป็นแบบอย่างใครครับ
จริงๆผมชอบเทอร์รี่
อ่า
ผมชอบจอห์นเทอร์รี่นะเขา
อ่าฮะ
เขาเล่นเกมรับดีมากแล้วก็ผมชอบคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองอะ
อืม อืม
ครับ
ครับ ดอยเองก็เคยเป็นกัปตันทีมมาก่อน
ฮะ
นะ แล้วคนไทยล่ะครับ
คนไทยฮะผม ตอนนี้เขาเลิกไปแล้วฮะ ผมชอบพี่เก๋วรชัยสุรินทร์ศิริรัตน์
เอ่อทำไมฮะ
คือผมผมถามเขาประจำนะว่าพี่กินอะไรเป็นอาหาร ผมผมรู้สึกผมจะแย่เขาว่าพี่กินข้าวกับน้ำแข็งเป็นอาหารหรือว่าอะไรฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาใจเย็นมาก
<laughs> อืม อ่า
เขาเป็นคนที่ สุขุมเวลาเล่น
อืม
ใจเย็นแล้วก็
อืม
คือเขาเป็นบอลทางครับไม่ใช่บอลหนัก
อืม
ครับ
การเจอกองหน้าในไทยลีกนะครับ คิดว่ากองหน้าคนไหนที่มีความสามารถ เก่งมากๆเลยในไทยลีกครับดอย
ผมโชคดีที่ไม่ต้องเจอมุ้ยครับผมว่า
จริงเหรอครับ
มุ้ยอะผมว่าเก่งที่สุดแล้ว
จริงเหรอครับยังไงฮะ
ฮะ เขาเป็นคนที่ ได้ทั้ง ได้ทั้งทำเอง เข้าฮอตหรือว่าจะสร้างจังหวะให้เพื่อนได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมฮึเคยคุยกับธีรศิลป์แดงดาเขาเป็นคนที่คิดก่อนที่บอลจะมาว่าเขาจะไปยังไง ซึ่งนักเตะไทยมักจะมีข้อเสีย
ใช่
คิดไม่ทัน
ใช่ใช่ผม ผมก็เป็นคนที่เล่นหละผมเล่นเซนเตอร์แต่ผมก็เป็นคนเล่นทางเหมือนกันแต่หลายครั้งที่พยายามจะคิดเวลาเจอกับมุ้ยก็
อืม
ทำให้ต้องคิดใหม่เหมือนกันใช่
เดาไม่ถูก อ่าฮะ แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับทีมของเมืองทองของเราณปัจจุบันนี้สุดท้ายก็ได้เป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยฮะ พอใจไหมครับกับการที่ย้ายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ return champion ได้ครั้งที่สาม
ครับ
ทีมแรก
ผมก็ happy ฮะก็ครั้งแรกที่ผมได้แชมป์กับ
อืม
กับไทยพรีเมียร์ลีก
เฮ้ย ไม่เคยได้จากทีมไหนมาก่อนเลย
ไม่เคยไม่เคยฮะ
นี่คือครั้งแรก
ได้แค่ที่สองที่สาม
อืม
นี่คือครั้งแรกของผม
อืม แล้วเป็นครั้งแรกที่จะได้เล่น เอ เอฟ ซี ด้วยป่ะ
อ๋อผมเคยเล่น เอ เอฟ ซี มา
กับ บี ซี
สองสามครั้งแล้ว
อ่า ก็ถือว่ารื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆในการต้องเดินทางอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่
นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ย้ายมาด้วย นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้แชมป์ไทยลีกนะ
ครับ
อย่างน้อยก็มีเหรียญรางวัล เก็บไว้ที่บ้าน
ใช่
นะครับและตั้งใจยังไงกับอนาคตในปีหน้า
คือ ผมเลยเรียกเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมา
อืม
ผมเชื่อว่าผมสามารถเบียดได้ กับตำแหน่งตัวจริง
นะเบรกหน้าครับเดี๋ยวมาดูสไตล์ชิลๆการแต่งตัวของธฤติ โนนศรีชัยที่ว่ากันว่าตั้งแต่เขาย้ายมาเป็นนักเตะที่แต่งตัวดีที่สุด ในสโมสร
เวอร์ไปพี่
<laughs> พักสักครู่ครับ
ครับมีเคยโดนหลอกด้วยพี่ตลก
<laughs> ยังไงฮะ
แม่งหลอกไปถ่ายหนังโป๊
อ่ะจริงอ่ะ
อยากจะให้เธอกลับมารักฉันอีกสักที กลับมาเติมความสุขดีๆที่หายไป กลับมาปะดิดาดิดาดาดับกันไหมปะดิดาดิดาดา